สวัสดีครับ ผมคิงอภิชาตินะครับ ปัจจุบันผมเป็นวิศวกรในอุตสาหกรรมยานยนต์ ซึ่งแน่นอนครับ หน้าที่ของผมคือการทำงานให้มีประสิทธิภาพสูงสุด ซึ่งผมก็ได้เรียนรู้จากเซนเซเล็กและเซนเซแป๊ะจากเพจสรุปให้ ที่ทำให้ผมได้อ่านสรุปหนังสือต่างๆ หลายเล่มภายในเวลาไม่เกิน 5 นาที ซึ่งผมคิดว่ามันเป็นไอเดียที่เจ๋งมากเลยนะครับ จนผมได้มีโอกาสเข้าร่วมคอร์สสรุปหนังสือในรุ่นที่ 2 ซึ่งเป็นคอร์สที่ได้รับความสนใจจากเพื่อนๆนักอ่านหลายๆคน แล้วก็รุ่นของเราก็มีตั้งแต่นักเรียนมัธยมที่อายุ 15-16 ไปจนถึงเพื่อนๆ พี่ๆ ที่ทำงานในสาขาอาชีพต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหมอ ทนาย พนักงานออฟฟิศ หรือว่าวิศวกรอย่างผม ซึ่งในคอร์สนี้นะครับ เซนเซได้ นำเสนอแล้วก็สอนเกี่ยวกับเทคนิคในการสรุปหนังสือ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านในมุมมองของนักเขียน การวิเคราะห์โครงสร้างของหนังสือ รวมไปถึงการสรุปหนังสือให้สามารถเข้าใจได้ง่ายและก็น่าอ่าน ซึ่งสิ่งที่ผมประทับใจก็คือสไตล์การสอนที่ไม่น่าเบื่อ ผมคิดว่าเซนเซได้ย่อยแล้วย่อยอีกให้เนื้อหาเข้าใจง่าย และสามารถนำไปใช้ได้จริง ผมคิดว่าการสรุปหนังสือนอกจากเราจะได้ความรู้และแบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆแล้ว ทักษะในการสรุปหนังสือยังสามารถนำไปต่อยอดให้การเรียนรู้แล้วก็การทำงานได้นะครับ โดยสิ่งที่ผมนำไปต่อยอดกับการทำงานก็คือการสรุปข้อมูลต่างๆ ให้สามารถเข้าใจได้ง่าย และนำไปสื่อสารได้อย่างตรงประเด็น ซึ่งก็ช่วยให้ผมทำงานได้เร็วขึ้นและมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจการสรุปหนังสือ ผมมองว่าไม่ว่าคุณจะเป็นใคร คุณก็สามารถสรุปหนังสือได้ ขอให้มีใจรักการเรียนรู้และแบ่งปัน ก็สามารถมีส่วนร่วมในการเปลี่ยนแปลงประเทศด้วยความรู้กับพวกเราได้แล้วครับ